ไปกันเลยฟุกุโอกะ อร่อยว่ะอีกชุดเลยปะล่ะ
ได้สิ
บังเอิญเราเจอใครก็ไม่รู้
อุ๊ยทำอะไรอะครับ
มาท่องเที่ยวครับเราเป็นนักท่องเที่ยว
อ๋อ
101เสียดายนะครับวันนี้พี่กวงอยู่กับเราแค่อีกไม่นานนะครับอีกเขาก็จะจากไปแล้ว
เฮ้ยหลายชั่วโมงอยู่หลายชั่วโมงอยู่
เดี๋ยวเขาก็จากเราไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
ไปดิไปเลยดิ ไปเลยดิ
<laughs> ไฮโซกวงพากินวันนี้ครับคุณพามาร้านอะไรฮะ
ร้านครัวซองครับที่ Hakata Station il FORNO del MIGNON
แอฟแฟร์ ทำไมครัวซองที่นี่ดียังไงครับ
แป้งมันเหนียวหนึบอะชิ้นมันเล็ก
ชิมเล็กด้วย
กะว่าสองคำหมด
มันมีแบบมีไส้ด้วยกับไม่มีไส้
เขาจะมี2บูธนะฝั่งนี้จะเป็นเมนไทโกะแล้วก็มีอัลมอนด์แต่ว่าอันที่ดังอ่ะเขาจะอยู่ฝั่งนู้นเป็นมี plain มีช็อกโกแลตแล้วก็มี sweet potato
ถ้าคุณแนะนำอันไหนกดอันนั้น ครัวซอง lover ชิมจิ
เออ
โอ้โหเฮ้ยชิ้นมันใหญ่เหมือนกันนะตอนแรกก็นึกชิ้นเล็กๆภาพรวมอร่อยดีครับ good ร้านครัวซองที่ผมอ่านชื่อไม่ออกตะกี้นะครับอยู่ที่สถานีฮากาตะนะครับน่าจะหาไม่ยาก ร้านอะไรก็ไม่รู้ครับพี่กวงพามาครับมันชื่อว่า L'e Cailler คือพี่กวงบอกว่าอยากมากิน oyster นะครับหรือหอยนางรมนั่นเองคือแต่ว่าครั้งแรกที่ผมกิน oyster เนี่ยพี่กวงก็พาไปตอนนั้นน่าจะเป็นแถวพวก ผมจำได้โกเบ
เราเคยกินหอยกันด้วยเหรอ
เคย
หอยที่ไหนวะ
หอยแถวโกเบตอนนั้นไปกินสเต็กแลนด์ก่อนแล้วก็เดินเดินดุ่มๆไปกินตามแบบตาม
อ่า
ใช่ในโตเกียว
ริมแม่น้ำ เออหรือ
ในโตเกียวในหน้าร้อน
จำผิดขอโทษ
แถวโอชาโนมิสุ
อ๋อ
อ่ะต้องถามก่อนว่าทำไมถึงกินที่นี่
เพราะผมอยากกินไวน์กับหอย
ผมก็นึกว่าแบบเป็นร้านดงมาร้านดัง <laughs> ที่นี่ก็มี oyster หลายแบบนะครับเชิญคุณก่อนเลยครับปกติคุณทาน oyster กับอะไรครับ
ทานกับทาบาสโกกับเลมอนนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เนื้อแน่นๆไม่
ครีมไหมครับมันไหมฮะ
ค่อย creamy มาก
คือด้วยความที่ว่าผมเองไม่ใช่เป็นกินเป็นคนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะลองดูแต่ถ้าเกิดผมทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทาบาสโก้ไม่ถูกปากเดี๋ยวผมกินกับซีฟู้ดนะ เอาซีฟู้ดมาด้วย อร่อยว่ะเริ่มแยกคำว่า creamy กับแน่นๆออก
ลองฮิโรชิมาไหม
ลอยเอาเลยเหรอ ฮิโรชิมาข้อดีของที่นี่ก็คือเขาตัดมาแบบดีมากนะตอนหยิบสไลด์ออกมาปุ๊บมันแบบไม่ติดอะไรเลยอ่ะคือเขาคัดมาแล้วดีอ่ะ
ใช่ อ่า
ผมชอบอันนี้มากกว่ามันรส
เหรอ
ผมว่ามันรสเต็มกว่ามันแบบมีรสมีชาติมากกว่าถ้าเชียร์ก็เชียร์ตัวนี้ฮิโรชิมาอีกชุดเลยปะล่ะ
ได้สิ
อันนี้เราสั่งมาชุดนะครับแล้วก็ไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเซตอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น ฮิโรชิมาคาเระอีกอันหนึงเป็นคาคุชิมะนารุโตะ
อร่อยไม่เค็มไปเพราะตอนแรกกะว่ามันจะต้องเค็มแบบ
อืม
หอยเค็มทะเลทะเลนะมันไม่เค็มขนาดนั้นรสชาติอร่อยมากและพี่จอยกำลังจะ กิน oyster แล้วครับ มื้อเย็นของวันนี้ครับกำลังมาทานร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งซึ่งเอาตรงๆคือไม่มีความรู้เลยเพราะว่าเราพอดีว่าวันนี้บังเอิญไปเจอเพื่อนมานะครับก็คือคุณน็อตเคยเจอกันอยู่บ่อยๆที่กรุงเทพนะครับบังเอิญมาเจอกันจริงๆก็เลยคุณน็อตก็บอกว่าเฮ้ยพอดีผมจองร้านเนื้อย่างไว้ร้านหนึ่งครับเผื่อว่าพี่แนทพี่จอยจะมาลองดูสนใจมาแจมตอนนี้มาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับชื่อว่ายากินิคุโยโกะทางคุณน็อตนะครับก็บอกว่าพอดีมาทานหลายร้านหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปเปิดที่ไทยวันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มาชิมก่อน
ที่นั่งอยู่ข้างผมนะครับเขาเป็นเชฟตอนนี้ได้เป็นเชฟเบอร์ต้นๆของยากินิกุในฟุกุโอกะตอนนี้มีประมาณ3สาขาในฟุกุโอกะครับ
ครับ พี่น็อตบอกว่านะครับบอกว่ายูเกะที่นี่อร่อยมากนะฮะ ไอ้กรึบๆที่หั่นคืออะไรครับ
นาราสเกะ
นั่นเป็นครั้งแรกที่มีอันนี้ใส่เข้าไปแล้วพอกินก็แล้วก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่มีสาหร่ายมันเลยอร่อยกว่าปกติปกติมันจะนุ่มอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้พอมีนุ่มกรอบแล้วก็มีแบบความเค็มของสาหร่ายด้วยอร่อยดีแต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของที่เนี่ยคือไฟที่ส่องที่เตานะฮะคือนอกจากไฟข้างบนที่มันแรงลงมาแล้วเนี่ยเขายังมีแบบมีไฟ LED light อันที่ยิงไปที่เตาซึ่งแบบเวลาถ่ายเนื้อมันจะชัดมาก และนี่คือลิ้นนะครับที่ทางเชฟย่างให้เดี๋ยวเราทานกับนี่เลมอนป่ะ
เลมอน
แต่ต้องถามว่าเหนียวไหม
ความสุกกำลังดีมากเลยเพราะว่าถ้าย่างเองก็น่าจะสุกแบบสุกไปแล้วเลย นะ เด้งกรุบกำลังดี
ด้วยความที่เขารู้อุณหภูมิอ่ะมันจะมีด้านหนึ่งที่กรึบอีกด้านหนึ่งที่นุ่ม มีความเค็มเหมือนเราใช้เกลือแต่ว่าครั้งนี้เราใช้สาหร่ายคาบูแทน เป็นอีกเวที่อร่อยมาก
อยากให้ทุกคนได้ลอง
พาเบียสมาลองก่อนเลย
อืม
นี่คือฮารามินะครับเอ๊ะส่วนด้านบนคืออะไรนะครับ
ด้านบนคือกระเทียมดองครับ
โอ้มีกระเทียมดองนะครับอันนี้ กระเทียมดองอ่ะมันไม่ได้แบบเปรี้ยวๆนะเหมือนหมักซอสหมักเกลืออะไรใช่ไหม
ตัวลูกเต๋าเมื่อกี้อาจจะต้องเคี้ยวหน่อยแต่ถามว่าเคี้ยวได้ไหมเคี้ยวได้
ตอนนี้นะครับพี่จอยบอกว่าไอซอส
ซอสต้นหอมเมื่อกี้
ต้นหอมเนี่ยอร่อยมากนะครับซอสต้นหอมนี่กินจะหมดแล้วนะตอนนี้เริ่ม advance แล้วนะครับมีกระเพาะมานะครับอันนี้มากับซอสจีนด้วยนะครับซึ่งซอสที่นี่จะเป็นซอสสูตรพิเศษของเขาซึ่งโอเคเป็นความลับนะฮะเป็นไงบ้างครับกระเพาะครั้งแรกมันจะกรุบๆเนาะมันจะไม่เหนียว feel เหมือนปลาหมึกกรอบปะแต่กรอบกว่า
ใช่
ไม่หรอ
ไม่
ผมว่าเหมือนปลาหมึกกรอบแหละแต่ว่าหนากว่าเคี้ยวมากเคี้ยวยากกว่า เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ย เป็นกระเพาะส่วนที่สี่ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า expert นะครับสำหรับคนชอบเคี้ยว
ก็อร่อยนะ
อันนี้คนที่ไม่กินเครื่องในจะไม่เข้าใจเลยผมไม่อธิบายแล้วกันเราบอกได้ว่าคนถ้าคุณกินเครื่องใน very good เช้าวันที่2ครับก็เมื่อคืนไม่ได้พูดอะไรถึงร้านเลยนะครับร้านเนื้อย่างนิวโยโกะเมื่อวานนะครับเนื่องจากเมา <laughs> เป็นร้านที่ดีแต่ว่าอาจจะ search ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นชื่อสายญี่ปุ่นเนาะ
search ภาษาอังกฤษว่ายากินิกุนิวโยโกะก็ขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าพิกัดเดียวกัน
ใครมาลองดูแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าใครรอไม่ไหวก็เอาใจเชียร์คุณน็อตนะครับไปเปิดที่นู่น
รอบอกเลยว่าของดี
ที่นี่คือ Hyotan Sushi นะครับได้รับคำแนะนำมาจากพี่กวงเจ้าถิ่นของฟุกุโอกะบอกว่าที่นี่ work ดูจากราคาแล้วก็ค่อนข้างถูกนะฮะพี่จอยไป search มานะครับที่นี่ได้ 4.1 ดาวใน Google เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวเชียวผมว่าที่นี่ค่าเฉลี่ยค่อนข้างถูกเลยนะครับอย่างอูนิคำนี้นะครับประมาณ390 เยนค่อนข้างราคาดีเลยนี่คำนี้นะครับ เขาใส่ไปไม่ออกมามันก็แบบมันเลยมีรสผักอันนั้นออกไม่น่าใส่เลยแต่ในราคา100ถือว่าดีครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนู recommend ของที่นี่ใช่ไหม
เห็นเขามีแปะอยู่ด้านหน้าระหว่างรอคิว
เป็นแป้งเทมปุระที่อร่อยแล้วอันนี้ดีอันนี้ผมสั่งกุ้งโบตันไปครับแต่ว่าเขามาให้แต่หัวคือกุ้งอ๋อกุ้งอยู่นู่นนึกว่าตัวกุ้งเขาเอาไปกินแล้ว
อันต่อไปอันนี้คือ
เป็นหอยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่พี่จอยไปดูมานะครับเขาดู recommend มา ถ้าใครที่แบบชอบกินพวกหอยเชลล์อะไรเงี้ยก็คือ feel ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าอันนี้มันจะมีความกรอบกว่า fatty ทูน่าครับซึ่งที่นี่ก็ถือว่าราคาดีเลยครับประมาณ473 เยนก็100ต้นๆ อร่อยดีครับผมไปที่ของ specialty ของที่นี่มา
อันนี้คืออะไรนะคะ
เนื้อม้า มันก็เหมือนเนื้อวัวแหละครับถ้าพูดให้ชัดเจนง่ายขึ้นก็เหมือนซอยจุว่าร้านนี้ดีนะถือว่าเป็นซูชิมื้อแรกของผมที่ดีใครมาก็แวะมาได้ครับบอกว่าราคาดีแต่ข้อเสียของที่นี่คือจะไม่รับบัตรเครดิตคนที่ใช้บัตรเงินสดอาจจะลำบากนิดนึงต้องเตรียมเงินสดมาแล้ว และนี่คือยากินิคุไลท์ครับซึ่งมีที่ฟุกุโอกะด้วยครับเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมมาที่นี่เพราะว่าอาหารการกินใกล้เคียงที่โตเกียวมากแล้วก็เป็นร้านที่ถ้าใครเคยดูคลิปของพวกเราแล้วนะก็จะเคยเห็นแล้วแหละว่าเราเคยรีวิวไปหนึ่งทีแล้วซึ่งวันนี้ผมเห็นมีของใหม่ครับก็คือเป็นชุดโปรโมชั่นนะเซ็ตวากิว rib นะครับผมแล้วก็ยากินิคุเซ็ต
ซึ่งจริงๆร้านเนี้ยพี่แนทเคยทำคลิปไว้แล้วในเนื้อย่างคนโสดตอนนั้นคือยังไม่เข้าไทยเลย
คือตอนนั้นยังโสดอยู่ ตอนนั้นยังไม่เข้าไทยครับตอนนี้เข้าไทยแล้วนะครับถ้าใครเห็นแล้วแบบเอ้ยโอ้โหอยากกินบ้างกินที่ไทยได้นะคล้ายกัน
อืม
เดี๋ยวนะมันต้องทำยังไงนะเธอตอกใส่นี่นี่หว่าอะไรของฉันเนี่ย
แต่เธอเอาถ้วยเล็กเนี่ยลอง
มันไม่ทันแล้วค่ะทุกอย่างมันผิดไปหมดแล้วโอ้โหไข่แดงมันน่ากินเลยทีเดียวนี่เอาละเอาละมากินกันดีกว่าเมื่อกี้บอกเธอบอกว่ามีอะไรของใหม่มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนเป็นผงปรุงรสหรือเปล่า
ผงปรุงรสเหรอเราว่าเหมือนน่าจะเหมือนแบบพวกเกลือพริกไทยปะ ขอโรยข้าวมั่งสิ อ๋อ เป็นผงโรยข้าวทั่วไปแหละไม่มีอะไรหรอกเป็นผงโรยข้าวธรรมดาเลยฮะ อร่อยนะเฮ้ยอร่อยนะ คือถ้าบ้านเรากินข้าวกับน้ำปลาก็ที่นี่เรากินข้าวกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่อินกับโซเดียมนะครับ สั่งแกงกะหรี่มาเพิ่มอย่างนี้นะฮะ ลาลงไปนิดหน่อย ขณะนี้อยู่ที่ร้าน Issou Ramen นะครับผมเป็นครั้งแรกที่จะมาทานที่นี่นะครับตรงนี้เป็นสาขานากาสุนะครับผมแล้วก็เปิดทุ่มหนึ่งปิดตี
อิโซ
4:30นะครับซึ่งกะเวลาผิดนะครับมาถึงตั้งแต่6 โมงนะครับรอเคว้งเลยครับและได้เป็นคนแรกที่เข้าร้านด้วยซึ่งนะครับตอนนี้6 โมงครึ่งนะครับมีคนมาต่อคิวแล้วแสดงว่า
เฮ้ยสมกับที่คนพูดจริงว่ามันจะมีกลิ่นเห็นไหมได้เราจะได้กลิ่น
กินดีหรือไม่ดีนะ
เขาก็ใช้คำว่า smell อะเราก็เลยไม่รู้ว่าเป็น
มัน
good smell หรือ bad smell
เข้ามาแล้วครับพริบตาเดียวเท่านั้นเต็ม
ภูมิใจมากได้เป็นคิวแรกนั่งติดห้องน้ำเลย
แอร์เย็น ครับ แล้วจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในการมาเที่ยวแล้วก็เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นคนแรกไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนตื่นเต้นครับเพราะว่าคาดหวังแล้ว <laughs> เกิดไม่อร่อยก็จะแบบคือมันอาจจะธรรมดาแบบไม่ถูกปากเราก็ได้อะไรเงี้ยแต่ดูรีวิวมาเยอะนะครับทุกคนบอกนี่เดี๋ยวรอดู ตอนแรกพี่จอยสั่งมานะครับสั่งตู้บางทีเลือกไม่ถูกสั่งอะไรดีบอกกดไปเลย
พี่แนทบอกว่ากดตัวแพงสุดไปเลยเราจะได้รู้ว่าแบบของร้านเขานี่เป็นยังไง
ตัวท็อป กดตัวท็อปไปเลย มันไม่ใช่เหนียวข้นนะเธอมันไม่ใช่เหนียวข้นแต่ว่ามันอร่อยคือปกติที่เรากินเนี่ยคือเราชอบที่มันเหนียวมันข้นใช่ป่ะเหนียวติดปากอ่ะแต่วันนี้มันแบบมันข้นด้วยรสชาติอ่ะแต่ไม่ได้ข้นด้วยเหนียวอย่างนั้นนะ
หลายคนรีวิวไว้ว่าร้านนี้เหมาะแก่การกินหลังดื่ม
รสมันเข้มดีนะ
เพราะคนดื่มชอบกินเค็ม
แต่มันไม่ใช่เค็มแบบเค็มแหลมอ่ะเค็มแบบอูมามิอ่ะเค็มแบบนั้นนะ
ๆแล้วก็เส้นเล็กดีค่ะชอบ แต่แค่อาจจะอยากได้ความ firm ของเส้นกว่านี้
หมูจ้าชูอร่อยดีครับถ้าจากความคิดผมนะถ้าคนที่ชอบแบบอะไรที่ทานง่ายรสชาติจัดจ้านพิซซ่าสั่งง่ายด้วยที่นี่อาจจะแบบ local ไป อยู่หน้าตู้ตะกี้กดดันนิดนึงนะมาคนแรกทุกคนแบบว่ากดดีกดดีกดไม่ได้ไงอ่านไม่ออกขอบคุณนะคะที่พามากิน คุณรู้ไหมว่ากว่าผมจะตะล่อมพี่จอยมากินราเมงด้วยได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าเกือบหลุดไปกินร้านเนื้อย่างนั้นแล้วนะคือรีวิวอาจจะไม่ดีมากครับพอดีผมผ่านร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งเดี๋ยวเอารูปแปะไว้ดู อาจจะไม่ได้ดูดีมากแต่ว่ามันดูน่ากินอ่ะแล้วก็แบบเหมือนนั่งที่บาร์แล้วมีเตาให้หนึ่งเตา นั่งกินกัน2คนแล้วก็มีแถบน้ำให้
ได้3 ดาวจาก Google แต่ว่า
ความรู้สึกอ่ะความรู้สึกมันบอกว่า
หน้าร้านคือมันเร้าใจดึงดูดมากอยากให้เข้าไป
ดูแบบ local ดีอ่ะบางที3ดาวก็อร่อยแล้วนะบางทีร้าน3ดาวจะถูกปากคุณมากกว่า 4-5 ดาวก็ได้ แล้วก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่อิโซมารุซุยซันครับก็เป็นร้านปิ้งย่างอาหารทะเลนะครับตามสไตล์ที่คนไทยชอบนะครับนี่แต่ว่ามีที่สาขาฟุกุโอกะด้วยนะครับผม ซึ่งสาขาที่ไดเมียวนะครับตรงนี้ก็เปิด 5 โมงเย็นปิดตี 4ตี 5เอ้ยเปิด 5 โมงเย็นใช่ตะกี้ผมเพิ่งอ่านมาข้อดีก็คือว่าที่นี่ มีโนมิโฮไดนะครับหรือว่าดื่มแบบไม่อั้นนะครับ2 ชั่วโมง 1,500 เยนรวมแวตแล้วโอ้โห สุไหง
อีกรอบสิ
สุไหง ปลาดี
ไม่ใช่โกโลกเหรอ
<laughs> ซึ่งวันนี้ครับก็สั่งซาชิมิมานะครับแล้วก็มีหอยมีกุ้งมีเผ็ดนะครับไข่ผัดเนยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยมันปูนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนั่นอร่อยเหลือเกินซึ่งจากที่อยู่ฟุกุโอกะมาหลายวันแล้วก็ส่วนตัวชอบมากนะแต่ว่าตอนนี้พี่จอยชอบยังนะยังใช่ไหมพี่จอยชอบโตเกียวมากกว่าแต่ว่าผมเนี่ย
ไม่ก็เป็นเมืองที่น่ารักดีรู้สึกว่าใช้ชีวิต
ง่ายนะเราเดินทางด้วยรถเมล์บ่อยกว่ารถไฟด้วยซ้ำไป
รถเมล์กับเดิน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 
เราอยู่ย่านเทนจินใช่ป่ะมันก็ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างสะดวก
ลงรถไฟใต้ดินแค่วันมาจากสนามบินกับ วันแค่วันนั้นเลยเหรอคะ
คนเดียว นะเป็นเมืองที่น่ารักมากคนน้อยแล้วก็คนน้อยจริงอ่ะคือแบบไม่แออัดเกินไปแล้วก็ร้านอาหารร้านค้ามีครบแต่อาจจะเรื่องของไซส์เรื่องของแบบอะไรเงี้ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันสต็อกมันไม่ได้เยอะมากน่ารักดีชอบและคิดว่าผมต้องมีโอกาสได้กลับมาอีกแน่นอน
มากับใครคะ
ก็มากับคุณสิคะ <laughs> ส่วนคราวหน้าไปกันเลยจะไปที่ไหนกันฝากติดตามด้วยนะครับ อยู่ๆก็จบว่ะ <laughs> อยู่ๆก็จบ